สวัสดีนักศึกษาทุกท่านค่ะ กฎหมายลักษณะหุ้นส่วนและบริษัทประจำภาคเรียนที่ 2/2564 ค่ะ คาบนี้นะคะขออนุญาตจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของคลิปวิดีโอนะคะ จากตั้งแต่เราเรียนกันมาจนถึงคาบนี้หรือคลิปนี้นะคะ เราได้พูดถึงลักษณะของห้างหุ้นส่วนสามัญนะคะ องค์ประกอบทั่วไปของห้างหุ้นส่วนสามัญ ความรับผิดของผู้เป็นหุ้นส่วนด้วยกันเอง ความรับผิดต่อบุคคลภายนอกนะคะ แล้วก็การเลิกห้างหุ้นส่วนสามัญธรรมดา เราพูดกันจบไปแล้ว และเราได้เริ่มต้นการนำห้างหุ้นส่วนสามัญธรรมดาของเราเนี่ยค่ะ มาทำการจดทะเบียน เพื่อให้คงอยู่ในสถานะของนิติบุคคล เมื่อเรานำห้างหุ้นส่วนสามัญธรรมดามาจดทะเบียนแล้วนะคะ ข้อสังเกตประการแรกเลย เราบอกว่ากรณีนี้ห้างหุ้นส่วนจะมีคำว่านิติบุคคลต่อท้ายด้วยเสมอ ฟังอีกครั้งนะคะ เมื่อเรานำห้างหุ้นส่วนสามัญธรรมดาของเราเนี่ยไปจดทะเบียน เมื่อเราจดทะเบียนแล้ว ชื่อของห้างหุ้นส่วนของเราจะมีคำว่านิติบุคคลต่อท้ายเสมอ เพื่อให้บุคคลทั่วไปได้รับรู้รับทราบว่า ห้างหุ้นส่วนนี้นะคะ มีการจดทะเบียนแล้วเป็นนิติบุคคลแล้วนะคะ แยกต่างหากจากผู้เป็นหุ้นส่วน ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถือว่าบุคคลผู้ซึ่งมาทำนิติกรรมกับห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลเนี่ยรับรู้รับทราบนะคะ ถึง การจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล รู้ถึงวัตถุประสงค์ของห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนี้นะคะ รู้ถึงผู้มีอำนาจในการบริหารจัดการงานของห้าง หรือที่เราเรียกว่าผู้แทนนิติบุคคล ผู้จัดการ อำนาจนะคะ หรือการจำกัดอำนาจใดๆของผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล ซึ่งเมื่อทำการจดทะเบียนแล้วก็จะมีการประกาศโฆษณาให้ทราบ ถูกต้องไหมคะ เมื่อมีการประกาศให้ทราบกรณีนี้ย่อมผูกพันต่อบุคคลภายนอกแล้ว นั่นคือข้อแตกต่างระหว่างห้างหุ้นส่วนสามัญธรรมดาและห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล ข้อแตกต่างประการต่อมาในเรื่องของการจัดการงานของห้างนะคะ ที่เราได้พูดกันไปเมื่อ คราวที่แล้วก็คือมาตรา 1066 กรณีของผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล กฎหมายนะคะไม่อนุญาตให้คุณทำการค้าขายแข่งกับห้างหุ้นส่วน นะคะ ไม่ว่าจะเพื่อประโยชน์ของตัวคุณเองหรือเพื่อประโยชน์ของบุคคลอื่นนะคะ ทั้งนี้หากปรากฏว่าผู้เป็นหุ้นส่วน เข้าไปเป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดในห้างหุ้นส่วนอื่น กฎหมายบอกว่ากรณีนี้นะคะ ผู้เป็นหุ้นส่วนคนอื่นๆที่เหลือ สามารถที่จะเรียกนะคะ 1 เลย เอาผลกำไรทั้งหมด หรือ 2 เรียกเอาค่าสินไหมทดแทน และ 3 ขอให้เลิกห้างหุ้นส่วนที่ผู้เป็นหุ้นส่วนเข้าไปเป็นหุ้นส่วนนะคะ ในห้างหุ้นส่วนนั้นได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เมื่อมีหลักย่อมมีข้อยกเว้น กฎหมายบอกว่าถ้าหากว่ากรณีที่ยกเว้นให้ผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลน่ะสามารถประกอบกิจการค้าขายแข่งกับห้างหุ้นส่วนได้ คือไม่ขัดต่อบทบัญญัติของมาตรา 1066 จะมีอยู่ 2 กรณี กรณีแรกก็คือว่า ผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนี่รู้มาตั้งแต่ต้น ใช้คำว่ารู้มาตั้งแต่ต้นนะคะว่าผู้เป็นหุ้นส่วน นะคะหนึ่งในหุ้นส่วนของห้างสามัญนิติบุคคลเนี่ย เขาประกอบกิจการค้าขายแข่งกับห้างหุ้นส่วนอยู่แล้วก่อนหน้านะคะ แต่คุณไม่ได้ขอให้เขาออกจากห้างเดิม คุณยังคงรับเขาเข้ามาเป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล กรณีนี้นะคะไม่ต้องห้ามสามารถทำได้ ถ้าเมื่อคุณรู้แล้ว คุณรู้ตั้งแต่ต้นว่าเขาทำกิจการของเขาอยู่ก่อนแล้วแหละ และเป็นกิจการอันเดียวกันกับที่คุณกำลังจะทำคุณก็ให้เขามาทำด้วยนะคะ กรณีนี้ไม่ต้องห้ามทำได้ และไม่สามารถเรียกเอาผลกำไร เรียกเอาค่า สินไหมทดแทนหรือเลิกห้างทำไม่ได้ กับข้อยกเว้นกรณีที่ 2 ก็คือ กรณีที่ผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนให้ความยินยอม ให้ผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนี่แหละ ไปประกอบกิจการค้าขายอันมีสภาพดุจเดียวกัน และเป็นการแข่งขันกับห้างหุ้นส่วนนะคะ รู้แล้วยอมมันมีอยู่2อย่าง รู้แล้วก่อนมาทำกับทำแล้วรู้แล้วยอมนะคะ กรณีนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องห้าม แต่ข้อควรระมัดระวังตามมาตรา 1066 นะคะ ซึ่งแตกต่างจากห้างหุ้นส่วนสามัญธรรมดาก็คือว่า ผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลเนี่ย เขาห้ามเฉพาะเข้าไปเป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดในห้างหุ้นส่วนอื่นเท่านั้น โปรดฟังอีกครั้งนะคะ มาตรา 1066 กรณีของห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล ห้ามผู้เป็นหุ้นส่วนนะคะในห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลเนี่ยไปประกอบกิจการค้าขายแข่งกับห้างหุ้นส่วน หากคุณเข้าไปเป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิด ฉะนั้น หมายความว่าถ้าผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลเนี่ย ไปเป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนจำกัดความรับผิด ซึ่งเป็นประเภทจำกัดความรับผิดได้ ได้นะคะ เข้าไปเป็นหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดได้ นะคะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดมีหุ้นส่วนอยู่2ประเภทนะคะ มีหุ้นส่วนอยู่2ประเภท ทั้งนี้นะคะได้บัญญัติไว้ในมาตรา 1077 มาตรา 1077 นักศึกษาดูตัวบทนะคะ เขาบอกว่าอันห้างหุ้นส่วนจำกัดนั้นคือห้างหุ้นส่วนประเภทหนึ่ง ซึ่งผู้เป็นหุ้นส่วน2จำพวกค่ะ คือ 1. ผู้เป็นหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดนะคะ เพียงไม่เกินจำนวนเงินที่ตนรับจะลงหุ้น กับประเภทที่2ค่ะ หุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดนะคะ ซึ่งคำว่าไม่จำกัดความรับผิดนี้ก็คือว่าคุณรับผิดในบรรดาหนี้ต่างๆของห้างหุ้นส่วน ฉะนั้นแล้ว ถ้าปรากฏว่าผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล เข้าไปเป็นหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดในห้างหุ้นส่วนจำกัด ทำได้ ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องห้ามนะคะ สามารถทำได้ครูแอนบอกว่าให้คุณค่อยๆอ่านตัวบทแล้วพิจารณานะคะ ค่อยๆพิจารณา ฉะนั้น ผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล จะไปประกอบกิจการค้าขายแข่งกับห้างหุ้นส่วนหรือมีสภาพดุจเดียวกันในห้างหุ้นส่วนสามัญธรรมดาก็ไม่ได้นะคะ หรือมาประกอบกิจการค้าขายแข่งกับห้างหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลก็ไม่ได้ค่ะ และไม่สามารถเข้าไปเป็น หุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนจำกัดความรับผิดเป็นประเภทหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดนะคะ ก็ไม่ได้ค่ะ ประกอบกิจการค้าขายแข่งกับห้างหุ้นส่วนไม่ได้นะคะ ต้องห้าม นะคะ ฉะนั้นนั่นคือมาตรา 1066 นะคะ 1068 พูดถึงผลของการฝ่าฝืน ซึ่งเราพูดไปแล้ว เรียกเอาผลกำไร เรียกเอาค่าสินไหมทดแทน และก็สามารถขอให้เลิกห้างได้ด้วย โอเค นั่นคือกรณีของห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนะคะ ที่ผู้เป็นหุ้นส่วนประกอบกิจการค้าขายแข่งกับห้างหุ้นส่วน ต่อไปเรามาดูความรับผิดของผู้เป็นหุ้นส่วนต่อบุคคลภายนอก ในกรณีที่คุณออกจากห้างหุ้นส่วนไปแล้วกันบ้าง นะคะ เริ่มต้นที่มาตรา 1068 วันนี้เริ่มมาตราใหม่แล้วเมื่อสักครู่นะคะเป็นของเดิม วันนี้ของใหม่ 1068 นะคะ 1068 ที่ราคาคุณดูตัวบทพร้อมครูแอนเขาบอกว่าความรับผิดของผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน ความรับผิดของผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน อันเกี่ยวแก่หนี้ของห้างหุ้นส่วน แก่หนี้นะคะของห้างหุ้นส่วนซึ่งได้ก่อให้เกิดขึ้น ก่อนที่ตนออกจากห้างหุ้นส่วนขออนุญาต ขีดเส้นใต้และไฮไลท์คำนี้ค่ะ ก่อนที่คุณจะออกจากห้างหุ้นส่วนนะคะกฎหมายบอกว่า หนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยย่อมจำกัดเพียง2ปีนับจากออกจากห้างหุ้นส่วนไปแล้ว ขีดเส้นใต้คำว่า2ปีค่ะนับแต่ออกจากห้างหุ้นส่วน กรณีของการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนนะคะ กรณีจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนมันจะกลายเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลโอเคเราเข้าใจเมื่อเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลแล้วผู้เป็นหุ้นส่วนออกจากห้างหุ้นส่วนลาออกนะคะถอนตัวหุ้นถอนหุ้นออกกรณีนี้กฎหมายบอกว่า เมื่อคุณออกไปแล้วเนี่ยเมื่อคุณออกไปแล้วคุณยังคงต้องรับผิดในหนี้ที่เกิดขึ้นก่อนที่คุณจะออกไป นั่นหมายความว่าในระหว่างที่คุณยังเป็นหุ้นส่วนอยู่ ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลของคุณประกอบกิจการค้าขายถูกไหมคะอาจจะได้ทั้งกำไรอาจจะเป็นทั้งเจ้าหนี้และเป็นทั้งลูกหนี้ ฉะนั้นหนี้ต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างที่คุณเป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลและต้องได้ความว่าเป็นธรรมดาการค้าขายของห้างหุ้นส่วนตามมาตรา 1050 เนี่ยนะคะ กฎหมายบอกว่าเมื่อคุณออกจากห้างหุ้นส่วนไปแล้วให้คุณรับผิดเพียงแค่2ปีเท่านั้น2ปีแรกที่คุณออกจากห้างหุ้นส่วนเท่านั้นนะคะหากเข้าปีที่3แล้วพอพ้น2ปีแรกแล้วกรณีเนี้ยนะคะคุณไม่ต้องรับผิดละแม้หนี้นั้นจะถึงกำหนดภายหลังจาก2ปีก็ตาม คือหนี้ที่เกิดขึ้นก่อนที่คุณจะออกไปเป็นหนี้ที่มีอายุความสัก5ปี ปรากฏว่าพอเป็นหนี้ที่เกิดขึ้นก่อนที่คุณจะออกจากห้างหุ้นส่วนเนี่ยนะคะ คุณก็ต้องรับผิดแต่รับผิดเพียงแค่2ปีเท่านั้นฉะนั้นถ้าหนี้เนี้ยมันมาครบกำหนดชำระหลังจากที่คุณออกจากห้างหุ้นส่วนแล้วภายหลังจาก2ปีไปแล้วคุณหลุดพ้นแล้วคุณไม่ต้องรับผิดนะคะจะไม่เหมือนกับห้างหุ้นส่วนสามัญธรรมดา ถ้าห้างหุ้นส่วนสามัญธรรมดาคุณย้อนกลับไปนะคะที่มาตรา ขออนุญาตเปิดมาตรา 1051 ถ้ามาตรา 1051 เนี่ยเขาบอกว่าผู้เป็นหุ้นส่วนเนี่ยแม้ว่าคุณออกจากห้างหุ้นส่วนไปแล้วคุณยังคงต้องรับผิดในหนี้ที่เกิดขึ้นนะ คุณจะออกไปแล้วยังไงก็ตามหนี้ที่เกิดขึ้นก่อนที่คุณออกจากห้างหุ้นส่วน5ปี6ปี7ปีคุณก็ยังคงต้องรับผิดอยู่คุณยังคงต้องรับผิดอยู่เพราะมันไม่ได้มีระยะเวลากำหนดไว้ แต่ในกรณีของนิติบุคคลมีกำหนดระยะเวลาให้ค่ะ1068บอกว่าขอ2ปี ขอ2ปีนะคะฉะนั้นเวลาตอบข้อสอบให้นักศึกษาดูก่อนว่าห้างส่วนสามัญธรรมดาหรือห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนะคะโอเค1069ต่อเลยนะคะด้วยความรวดเร็ว1069เขาบอกว่านอกจากในกรณีทั้งหลายที่บัญญัติไว้ในมาตรา 55 ท่านว่าห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนย่อมเลิกกันเมื่อห้างหุ้นส่วนนั้นล้มละลาย แสดงว่ากรณีนี้นะคะเพิ่มเติมขึ้นมาว่า ถ้า หุ้นส่วน ใช้คำว่า ห้างหุ้นส่วนนะคะถ้าห้างหุ้นส่วนล้มละลาย ห้างก็เป็นอันเลิก ให้ห้างล้มละลายนะคะห้างก็เป็นอันเลิก ครูแอนไม่แน่ใจเรื่องของกฎหมายล้มละลายตอนนี้บุคคลธรรมดายังคงล้านหนึ่งไหมคะยังคงล้านหนึ่งใช่ไหมบุคคลธรรมดาแล้วนิติบุคคลกี่ล้านนิติบุคคลกี่ล้านเอาไปหาคำตอบมานะคะครูแอนไม่มั่นใจไม่กล้าตอบนะคะนิติบุคคลกี่ล้านกรณีของล้มละลายต้องขออภัยมากๆนะคะไม่ได้จับกฎหมายล้มละลายมานานมากแล้วนะคะเดี๋ยวนักศึกษาไปหาคำตอบมาเนาะว่ากรณีของนิติบุคคลล้มละลายเนี่ยต้องมีจำนวนหนี้อยู่เท่าไหร่นะคะจึงจะล้มละลายนะเมื่อล้มละลายเราถือว่าห้างเลิกตามมาตรา 1069 โอเคนะ ต่อมาค่ะ 1070 เมื่อใดห้างหุ้นส่วนซึ่งจดทะเบียนผิดนัดชำระหนี้ เมื่อนั้นเจ้าหนี้ของห้างหุ้นส่วนชอบที่จะเรียกให้ชำระหนี้ เอาแต่ผู้เป็นหุ้นส่วนคนหนึ่งคนใด ก็ได้ กรณีนี้ไม่จำเป็นจะต้องเรียกจาก ผู้ซึ่งปรากฏชื่อเท่านั้นไม่จำเป็น เพราะเวลาคุณทำนิติกรรมใดๆกับบุคคลภายนอกคุณทำในนามของนิติบุคคลใช่ไหมคะเมื่อคุณทำในนามของนิติบุคคลผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลเนี้ยก็ต้องร่วมรับผิดชอบหากได้ความว่ามันเป็นธรรมดาการค้าขายของห้างหุ้นส่วนด้วย นะคะทุกคนก็ต้องรับผิดชอบนะคะซึ่งเจ้าหนี้สามารถเรียกเอากับหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งก็ได้อย่างที่บอกไปนะคะ แต่ทางแก้เขาเรียกว่าทางแก้หรือ ข้อเกี่ยงของผู้เป็นหุ้นส่วนจะปรากฏอยู่ในมาตรา 1071 ดูมาตรา 1071 เขาบอกว่าในกรณีที่กล่าวไว้ตามมาตรา 1070 นั้นถ้าผู้เป็นหุ้นส่วนนำพิสูจน์ได้ว่า หมายความว่าอะไรผู้ที่เป็นเจ้าหนี้ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลเนี่ยค่ะเมื่อหนี้ถึงกำหนดชำระแล้วเขาเรียกให้ผู้เป็นหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งในห้างหุ้นส่วนเนี่ย ชำระหนี้หรือรับผิดก็ได้แต่สิทธิของผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลเนี่ยคุณมีสิทธิ์เกี่ยงอะไร 1คุณต้องนำพิสูจน์ให้ได้ว่าทรัพย์สินของห้างหุ้นส่วนยังมีพอชำระหนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นบางส่วนหรือทั้งหมดไปเอากับทรัพย์สินของห้างหุ้นส่วนก่อน ไปเอาก่อน คุณจำได้ไหมกรณีของการจัดตั้งห้างหุ้นส่วนนะเขาบอกว่าผู้เป็นหุ้นส่วนต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาลงหุ้นถูกไหมคะเงินแรงงานหรือทรัพย์สินบางทีห้างหุ้นส่วนนี้อาจจะมีทรัพย์สิน มีอาคารสำนักงานมีที่ดิน มีโรงงานมีเครื่องจักรไปเอากับทรัพย์สินของห้างหุ้นส่วนก่อนนะคะคุณต้องนำพิสูจน์ให้เจ้าหนี้เชื่อได้ว่านี่ไงมันยังมีอยู่ไปเอาก่อน ไปบังคับเอาก่อนนะคะ และกฎหมายใช้คำว่าและวงเล็บ2นะคะ การที่จะบังคับเอาทรัพย์สินนั้นไม่เป็นการยากก็แค่คุณไปนำยึดไงคุณไปนำยึดมามันไม่ได้ยากมันไม่ได้หมายความว่ามีการนำไปซุกซ่อนโอนไปแล้วนะคะหลายต่อหลายทอดนะคะโดยเขาก็กล่าวอ้างเรื่องหลักของสุจริตอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ยากคุณก็เอาคืนได้นะคะคุณก็สามารถเรียกที่จะให้ชำระหนี้ได้นะคะทั้งนี้นะคะวรรค2ของมาตรา 1071 เขาบอกต่อ ศาลจะบังคับให้เอาทรัพย์สินของห้างหุ้นส่วนนั้นชำระหนี้ก่อนก็ได้สุดแล้วแต่ศาลจะเห็นสมควรเห็นไหมคะ ฉะนั้นแล้วกรณีบอกเอาทรัพย์สินพอมีของห้างหุ้นส่วนพอมีอย่าเพิ่งไปเอากับตัวของผู้เป็นหุ้นส่วนนะเพราะเขาไม่ได้ทำในนามของตัวเขาเขาทำในนามของนิติบุคคลเมื่อเขาทำในนามของนิติบุคคลคุณก็ไปเรียกเอากับ ทรัพย์สินของห้างหุ้นส่วนได้เพราะหนึ่งเลยมันพอมีที่จะชำระได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งหมดหรือบางส่วนและมันก็ ยึดเอามาเพื่อชำระหนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะคะไม่ใช่เรื่องยากสามารถทำได้ฉะนั้นก็ไปเอาตรงนั้นก่อนเป็นสิทธิที่ เขาเรียกว่าสิทธิของ หุ้นส่วนนะคะในห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลที่จะเกี่ยงให้เจ้าหนี้ไปเอาบังคับชำระหนี้จากทรัพย์สินของห้างหุ้นส่วนนั่นเอง โอเค ทีนี้ เรื่องเจ้าหนี้ส่วนตัวบ้าง เมื่อสักครู่ที่เราพูดกันไปทั้งหมดเป็นเจ้าหนี้ของห้างหุ้นส่วนนะคะซึ่งเป็นหนี้ซึ่งเกิดจากธรรมดาการค้าขายของห้างหุ้นส่วนตามมาตรา 1050 แต่มาตรา 1072 เป็นเรื่องเจ้าหนี้ส่วนตัวของผู้เป็นหุ้นส่วนคุณดูตัวบท ถ้าห้างหุ้นส่วนซึ่งจดทะเบียนยังไม่ได้เลิกกัน ห้างหุ้นส่วนซึ่งจดทะเบียนยังไม่ได้เลิกกันนะคะ เจ้าหนี้ผู้เป็นหุ้นส่วนเฉพาะตัว ก็คือว่าเจ้าหนี้ส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับห้างหุ้นส่วนเลยเป็นเจ้าหนี้ส่วนตัวนะคะ ย่อมใช้สิทธิ์เพียงผลกำไรหรือเงินซึ่งหุ้นส่วนค้างชำระแก่ผู้เป็นหุ้นส่วนเท่านั้น คุณจะบอกว่าอ้าว คุณเป็นผู้จัดการบริษัทนี้ ฉะนั้นแล้วคุณเป็นหนี้ผม คุณก็ไปเอาเงินของบริษัทมาชำระหนี้ให้ผมอย่างเงี้ยค่ะทำไม่ได้ ทำไม่ได้นะคะ เพราะเงินเป็นของนิติบุคคล เป็นของห้าง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันกับที่เป็นหนี้คุณ การที่ฉันเป็นหนี้คุณ เป็นหนี้ส่วนตัว ฉันไปยืมเงินคุณมาซื้อหวย ซึ่งโดยหลักแล้วกรณีนี้เรียกไม่ได้ ถูกไหมคะ เรียกไม่ได้ เพราะมันขัดต่อความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีของประชาชน เราจะพูดว่าไงดีอะ เป็นหนี้เงินกู้ปกติ หนี้เงินกู้ปกตินะคะ มีสัญญากู้ยืม แล้วปรากฏว่า ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย แต่เขาเห็นว่าเราทำงานมีหลักมีแหล่ง มีหน้าที่การงานนะคะ ที่จะพอที่จะชำระหนี้ได้ ก็เลยบอกว่าไปเอาจากห้างหุ้นส่วนสิ ไปเอาจากนิติบุคคลสิ อันนี้ไม่ได้ เพราะคุณน่ะเป็นเจ้าหนี้ส่วนตัว ถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้ส่วนตัว คุณจะได้เพียงแต่ 1 ค่ะ เอากำไรที่เขาปันผลมาให้ กับ 2 อะไรก็แล้วแต่ที่ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลเนี่ยยังจ่ายให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนไม่ครบ อันนั้นน่ะได้นะคะ แต่คุณจะไปเรียกร้องเอาอย่างอื่นของห้างหุ้นส่วนไม่ได้ ในกรณีที่ห้างหุ้นส่วนยังไม่เลิกนะคะ กับกรณีที่ 2 ถ้าห้างหุ้นส่วนเลิกกันแล้ว คุณดูตัวบทต่อนะคะ ถ้าห้างหุ้นส่วนเลิกกันแล้ว เจ้าหนี้ย่อมใช้สิทธิ์ได้ตลอดจนถึงหุ้นของผู้เป็นหุ้นส่วน อันมีในทรัพย์สินของห้างหุ้นส่วน คุณลงหุ้นด้วยอะไรอะ ถ้าคุณลงหุ้นด้วยทรัพย์สินกรณีเนี้ย ถ้าห้างเลิกแล้ว คุณเอาทรัพย์สินไปแบบไหนอะ ไปแบบให้เช่าใช่ไหม หรือให้ใช้ ถ้าเกิดว่าให้ใช้ก็เอามาได้ไง คุณจำได้ไหม ถ้าให้ใช้กรรมสิทธิ์ไม่โอนนะ แต่ให้ถือว่าเหมือนกับเราหักเป็นค่าเช่า ถูกไหม ถ้าเอาให้ใช้หักเหมือนค่าเช่าเป็นค่าเช่าไป ฉะนั้นกรณีเนี้ยก็เอาทรัพย์สินคืนมาได้นะคะ ให้ดูว่า ถ้าเลิกกันแล้วอะ ทรัพย์สินที่เหลืออยู่อะเป็นแบบไหนและขอคืนได้แบบไหนบ้างนะคะ ให้พิจารณาจากตรงนั้นนะคะ กรณีของเจ้าหนี้ส่วนตัวนะ เจ้าหนี้ส่วนตัวนะคะ ฉะนั้นคุณขาในส่วนของการเลิกห้าง ในส่วนของการเลิกห้าง ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนะคะ คุณก็ต้องไปยืมบทบัญญัติว่าด้วยการเลิกห้างหุ้นส่วนสามัญมาใช้บังคับด้วยนะคะ พูดถึงอะไรบ้าง เอาก็เหมือนกันเลยมาตรา 1055 1056 นะคะ 1057 แต่ให้รวมถึงกรณีของการล้มละลายด้วย คุณอย่าลืมกรณีของการล้มละลายด้วยนะคะ ถ้าล้มละลาย กรณีนี้ก็ถือว่าห้างเลิกเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าห้างเลิกละลายก็ถือว่า ห้างเลิกเช่นเดียวกัน จบแล้วห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล สั้นไหม สั้นนะ ไม่ได้มีอะไรยาก ถ้าคุณเข้าใจห้างหุ้นส่วนสามัญธรรมดา คุณเอาห้างหุ้นส่วนสามัญธรรมดาน่ะมาใช้กับนิติบุคคลด้วย แล้วนิติบุคคลน่ะมีไม่กี่มาตราที่เป็นบทบัญญัติเฉพาะของเขา เช่น การประกอบกิจการค้าขายแข่งกับห้าง กรณีที่คุณออกจากห้างหุ้นส่วนไปแล้วนะคะ หรือกรณีที่คุณจะเรียกร้องเอากับผู้เป็นหุ้นส่วนแม้ว่าไม่ปรากฏชื่อของคุณนะคะ อันนั้นก็ได้นะคะ ก็ได้ นั่นคือกรณีของนิติบุคคล ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนะคะ จบแล้ว ต่อไปห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงห้างหุ้นส่วนจำกัด ซึ่งห้างหุ้นส่วนจำกัดมีรายละเอียด เพราะเราต้องแยกเรียนระหว่างห้างหุ้นส่วนสามัญทำห้างหุ้นส่วน จำกัดความรับผิด ซึ่งผู้เป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิด 1 กับ 2 นะคะ ผู้เป็นหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดอีก 1 ที่เราจะต้องแยกพิจารณานะคะ เพราะตัวบทกฎหมายจะแยกออกจากกัน แม้ว่าคุณจะอยู่ห้างเดียวกันก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัดความรับผิด แม้คุณจะอยู่ในห้างหุ้นส่วนจำกัดความรับผิด แต่คุณเป็นหุ้นส่วนคนละประเภทนะคะ กฎหมายก็จะใช้แตกต่างกันระหว่างผู้เป็นหุ้นส่วนจำกัดกับผู้เป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัด จะใช้คนละอัน จะใช้คนละอันนะคะ แล้วหัวข้อสุดท้ายก็คือบริษัทจำกัด เราเหลืออีก2หัวข้อใหญ่ๆที่จะเรียนกันนะคะ ทีนี้การสอบปลายภาคของเรา การสอบปลายภาคของเรานะคะ จะอยู่ที่ปลายเดือนมีนา คุณยังมีระยะเวลาอีกเกือบ2เดือน หรือถ้าพูดง่ายๆก็เกือบ8สัปดาห์ ใช้คำว่าเกือบ8สัปดาห์ ถ้าไม่เจอวันหยุดนะคะ ถ้าไม่เจอวันหยุดเนี่ย ก็เกือบ18สัปดาห์ เกือบ18สัปดาห์ที่ เอ้ย เกือบ8สัปดาห์ ไม่ใช่18 เกือบ8สัปดาห์นะคะ ที่เราจัดการเรียนการสอนกันนะคะ ฉะนั้นในเวลาที่ช่วงสถานการณ์โควิดแล้วคุณอยู่บ้านอยู่หอพัก อ่านหนังสือเยอะๆนะคะ อย่าดู TikTok อย่าเล่นเกมมาก ให้อ่านหนังสือทบทวน หาแบบฝึกหัดมาทำนะคะ ตอนนี้คุณมีเวลา search คุณ search ได้เลยนะคะ ที่รักขาครูแอนเป็นห่วงทุกคนนะคะ วันนี้ขอบคุณมาก เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเจอกัน ถ้าไม่คลิปหน้าเจอกันแบบออนไลน์นะคะ ในส่วนของห้างหุ้นส่วนจำกัดความรับผิดวันนี้ขอบคุณนักศึกษาทุกคนมาก สวัสดีค่ะ